หอยนิวกินไปจะ10ตัวแล้วยังเหลืออีกกล่อง
สวัสดีครับพี่น้อง เลิกงานแล้วนะคะ แม่แตนครับ พี่นิว กินผัดไทย
ข้าว
โอ้พี่นิวหิวเหรอ ไม่กลัวอ้วนเหรอ ฮะ
ยามหิวบ่ย้านอ้วน
ที่เห็นนี่ยังไม่อ้วนอีกเหรอ
เปื้อนปาก
ยามบ่หิวจัง
ฮะ
ไงพี่นิวกลัวพี่นิวกลัวอ้วนไง
ย้านอ้วน
สบายใจ
กินนิดเดียว
นั่งกินกล้วย
เหรอ
ลองท้องเฉยๆ
ขา
หมดสองกล่องแล้วใช่ไหม
ไม่แตนกินหมดแล้วมีมา10กล่อง
แม่มันเปื้อนปาก
แคบหมูอยู่ใส่เกาะขอพี่เห็นแคบหมูอยู่
หมดแล้วไม่เหรอ
กระดาษเส้น
เมื่อวานอ่ะ
วันนี้
เมื่อวานฉันจะบอกว่าแซ่บเด็ด
โอ้ยก็เมียนไปแต่กินมื้อรุ่นแต่ก็ตำบักหุ่งอยู่แต่ก็ยังไม่กินมื้อได้พอ
สีชมพูน่ะ นั่นเริ่ม
บ่มากับไผเจ้าว่าอยู่นี่
สีชมพูมองเก้าอี้น่ะ
มากับไผ
อืม
มากับไผแม่
ก็มากับไผ มากินมื้อมันมีอยู่ยังอยู่สามห่อ
แล้วว่า
สรุปแล้วพี่นิวก็กินด้วยกันกับแม่
ขอบคุณของฝากของตอนนะคะ ขอบคุณบักน้องชมพู่ด้วยนะคะ
แอดนิวคือสู้ชีวิตมากเลยนะ
วันนี้กินชมพู่
ดูเปียกหมอนหยอดเลย
เปียกจนแห้ง
เปียกจนแห้ง
เปียกกินเปียกหมดเลย
ไปไลฟ์สดหน้าเวที
แผะหมดเลยนี่ยังเหลือตรงนี้ก็นั่ง
แซ่บบ่แม่
เอามันหวานมึง
คันมากตอนนี้
หวานอยู่จังไหน
ไปอาบน้ำ
คือจังบักชมพู่ถือกน้ำแล้วมันหวานหวานบ่สุดแม่
รีบไปอาบน้ำ
เดี๋ยวไปอาบน้ำ
เขาเจ้าล่างเขาเจ้าล่าง
เออนั่นล่ะ
วันนี้ไม่ได้ไปอาบเลย
คันบ่ล้างมันก็สิหวานอยู่เนาะ
พี่ก็ยังไม่ได้ที่พัก
บ่คัน
จองไหน
คันล้างก่อนจังฝานมา
มันจะมี
คันล่างก็
ไม่เขาชอบแบบไปลุ้นเอาหน้างาน
อันนี้เพิ่นฝานก่อนล่ะล้างติ
ของพี่
จะไปหน้างาน
แล้วก็ไปขับรถวนประมาณชั่วโมงหนึ่งกว่าจะได้ที่พัก
เนี่ย
เข้าไปซอยข้างแหลมทองมันจะมีห้องพักเยอะมากตรงนั้น
เจ้าพักผู้ใดวางหนูเรา
เดี๋ยวบอกเลย พาไป
นี่ดิตรงข้ามนี่
บอกเลยจะได้
ออกไปนี่ครึ่งกิโลเข้ามาหมู่ข่อยเข้ามาจักโมงเข้ามาฮอดอันตี 3เพิ่นได้ออก 6 โมงแลงไหม
นั่น บ่มีแบบ แอบ
เลยพักห้องบักน้อย
ติ
สนุกสนานเลย
ห้องน้ำแม่แบบนี้สอน
นั่งกินกล้วยค่ะ
พักกับไผเนี่ย
ที่เราก็
กับน้าสองคน
เอาขนาด
อะไรก็อีกห้องนึงต่างหาก
นั่งกันกับพี่โดด
เอา
ห้องบางอย่างยังไม่อยู่สี่คนยังไม่อยู่เอา
เออ
เจ้าของโรงแรมเนี่ย
เจ้า
กินเก็บของไว้เข้าไป
เขาห้องอยู่ห้องละสองคนสิบ่
อืม
มึงเจ้าก็อย่าบอกตัวเนาะอย่าบอกเขาว่ามาสี่คนบอกว่ามาสองคนบางสิ ขึ้นรถเปิดห้องปุ๊บปุ๊บแล้วก็จังคันห้องเข้าไปบ่ข่อยเฮ็ดจังซั่นเด้อาจารย์อีหมนสิได้คิวแตกบ่ <laughs> เขามาเคาะห้อง เคาะห้องอีหมดแลนลี เขามาเคาะห้องเขาเคาะห้องนี่คือ สั่งเขาเขาเอาเขามาส่ง
บ้านสี่ก็มีเอา
บ่แล้วโอ้
ว่าจะมีแหกขึ้นมั้ย
เดินทางต่อบ๊ายบาย
เออคิ้วมันเลยแตก บาดนี้อั่นคิ้วแตกแล้วเขาปิดห้องปุ๊บพุ่นน่ะยายคิ้วฉันแตกโอ๊ยมึงบอกไปตัวอะไรคิ้วจังสิมาแตกเอาอีหลีว่าซั่นว่าเอามือค้ำเบิ่งเด้มือมันมีแต่เลือดเต็มอาญาอยู่ข้อยก็หัวขวัญตะเนาะแล้วมึงสิแล่นเฮ็ดหยัง วะ เขาเด้เด้ กำลังเว้าพื้นมึงคิ้วแตกจนแม่ยายแตนฟัง แม่ยายแตนว่ามันสูตีกันว่าซั่น
ตีมัน ตีมันตายหรอกวะ
<laughs>
ไม่มีใครไป
แม่บ่เข้าข้างเลย
ดูมาคือตัวเลย
อะไรอ่ะ
พี่นิว
ฮะ
เอาหอยไปเก็บ
หอยอ่ะ
หอย หอย
แบงค์เอาหอยไปหน่อย
ไม่เขาเรียกหอยหรือเรียกอะไรเรียกอะไรนะ
เห็ดหูหนู
เห็นหูหนูอ่ะวันนั้นเรียกว่าอะไร
เห็ดหูหนูฉันหาเห็ดหูหนูแทบตาย
เหรอ
ฉันหาเห็ดหูหนูไม่เจอ
แกบอกว่าไง
เอาเห็ดหูหนูมาให้หน่อย
เออแล้วพี่นิวทำยังไง
แม่เอาเห็ดหูหนูหูหนูไหนแม่บอกนี่ไงถุงยำเห็ดหูหนู
เออ อ๋อตอนนั้นมีแฟนคลับซื้อยำมาด้วย
แล้วพี่บอยก็บอกว่าไม่ใช่อยู่บนรถตู้
เออ เออ บอกแค่เนี้ย แล้ว
ฉันก็เลยรู้แล้วว่าเห็ดหูหนูไม่ใช่อันนั้นหันไปหนุนเบิกเห็ดหูหนู
นี่เด้อพี่น้องนี่อันนี้คือเห็ดหูหนูนี่มองเล่าหัวซูปเขานี่
หันแล้วเอิ้นแจ๊กี้มักงัดดาวออกให้อ้ายแน่
บ่
แล้วว่าเจ้าบ่ได้ยิน
บ่ได้ยินอีหลีคือบ่เอิ้นกัน
เราได้ไปแล้วเพราะว่าแล้ว
บ่
เขาบอกว่าโจ๊กด่าได้
<laughs>
แบงค์ส่งมาให้พี่หน่อย
กี้มาตกดาบอ้ายแน่
เราเมียแฮง
ไม่หนักหรอกเดี๋ยวลากมาให้พี่นะ
มันก็ว่านักเลยนี่แต่อันนึงเลยนี่
เริ่ม ลากเห็ดหูหนูมาให้พี่หน่อย
เครื่องข่อยนั่งอยู่ไกลพุ่นข่อยนั่งอยู่เต็นท์พู้น
รถจอดอยู่ไหน
ดากรถบัสพุ่น
โอ้โหพี่นิว
นั่นน่ะ มันเจือน
โอ้
มันใหญ่
โจกไอศครีมไหมอ่ะ โจกใส่ไอศครีมยังไง
นี่พี่น้อง นั่นไปแล้วอุ้ยเท่ากับพี่นิวเลย <laughs> ฮะ
ไปหยัง ไปกินรถกินอยู่ไหม
เปล่าเปล่ากินอยู่กินอยู่โอ้ยเขียวเดี๋ยวนี้
ไปกินน้ำรถไปกินน้ำรถ
อย่าว่ากันอย่าว่ากัน
กินน้ำรถเหม็นรถ
อย่าว่ากันอย่าว่ากัน
ไปขึ้นรถ
มันจะ
ไปกินรถกิน
เขาก็อยาก
เจ้าหูว่าเพื่อจะได้กินนั่นอีหมดมันมากินผลไม้ดี ไปแล้ว เอาผู้ใดอีกข้างหนึงเกิดไปนี่แม่
แบ่ง
เจ้าคือสื่อเกิบคู่
คือพวกกันเทียแต่ว่ามันสีเดียวกัน
ไปแล้วค่ะแม่แตนไปแล้ว
บ้านนวลขาวนั่นเลย
นี่คือบรรยากาศตอนเลิกหลังเวทีนะคะ ไป น้ำเฮ็ดไป น้ำเฮ็ดไปขึ้นรถ
เอาผู้ใดซื้อกระติกยาให้ฉัน
กลับมาเอา
คุณ
อยู่ทางเวทีเดิมทางเวทีฟังคุณ อยู่ทางหลังเลย
ไปแล้ว อันนี้ไอเสี่ยงนะคะ พี่เสี่ยง เสี่ยงแบ่งเป็นผู้เมียนห่านพระเก็บห่านพระแต่งห่านพระ
คอนไว้คอนไว้
คอนวอย
คอนไว้หานพระ
คอนวอยพระบ่
คอนไว้หานพระ
สังกะรีบางสิซะ
<laughs>
โอ้ยแบงเอาน้ำมา
ผสมศักดิ์ศรี
<laughs> บ่
แบง เอาน้ำมาใส่นี่มันจะขวด
ไอ้ขวด
ขวดสองขวด
เอาแถมให้สามขวด
เออเอา
<laughs> จังแบกไปยังจมหนักบัดนี้
บ่จม
<laughs>
จะแบบมันเป็นหยังมันยาว ไปนี่ขอกูกินเบิดที่สุด
เจ้าจมมีอย่างเนี่ย
โอ้ย
บ๊ายบายครับเอาไหนนั่นน้ำมันว่า
เอ้า
เอาขาของนะ
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้วขากล่องใหม่
เอาได้มีบ่ได้ขากล้อง
ขากล้อง
แบก
เออเอา
มันเอามาใส่มันบ่
ยูทูบเบอร์
เหมือนไปแล้วเอา
โอ้ยนี่เด็กบ่เอาขากล้องบ่ยาว
นี่ ใส่ด้วยโอ้
<laughs> จักแม่นหยังถือมารุมซุ่มห้วยไป
ได้เป็นพระ
โอเคค่ะพี่น้องไปเลยได้ค่ะบ๊ายบาย